สอนรับของสองชิ้นจากแมพ WimbleWorld เงื่อนไขของการรับเจ้านกเกาะไหล่ตัวนี้ คือเราจะต้องเก็บสะสมนกพิราบแบบนี้นะคะ ให้ครบ สิบ ตัวค่ะ นี่เลยนะคะ ตัวแรกค่ะ ทุกคนเก็บตามเราได้เลยนะคะ ตั้งใจดูนิดนึงนะคะ คลิปมันอาจจะไวนิดนึงเนาะ แต่ก็ไม่อยากตัดออกเยอะมากเดี๋ยวจะงงกัน นี่อันนี้ตัวที่สองนะ อยู่บนนี้เราต้องกระโดดตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ได้แล้ว ชิ้นที่สามอยู่หลังอันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเข้าไปในประตูนี้กันค่ะ นี่เห็นไหมทุกคน นกพิราบตัวที่สี่ ตัวที่ห้าก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันอยู่ข้างหลังป้ายนี้เลย ตัวต่อไปเนี่ยอยู่ตรงนู้นไกลนิดนึง นี่เลยนะคะ เก็บ ในนี้ก็มีค่ะ นี่ เก็บตามเราได้เลยนะคะ ทุกคนมันขึ้นเหมือนกันหมดเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็เก็บนกพิราบครบสิบอันแล้วค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ของชิ้นต่อไปไม้เทนนิสติดหลัง ให้เราเดินมาในตรงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เงื่อนไขของการรับเนี่ยก็คือเราเนี่ยจะต้องถางหญ้าให้ครบสามแปลงค่ะ ซึ่งวิธีการถางหญ้าเนี่ยมันก็มีเครื่องตัดหญ้าอยู่นะ อันนี้เลย นี่นะคะ เราก็เอามาไถหญ้าแบบนี้เลยค่ะ แล้วเมื่อเราไถเสร็จเนี่ยมันก็จะให้เราขีดเส้นแบบนี้นะคะ บนหญ้าค่ะ ให้เราเดินมาหยิบเครื่องมืออีกอันหนึ่งนะคะ เราก็ขีดไปได้เลยค่ะ ทำแบบนี้ครบสามแปลงเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนจะเป็นนกเกาะไหล่แบบนี้เลยค่ะ สีดำๆนะคะ นี่เลย ไม้เทนนิสติดหลัง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ แต่ว่ามีคลิปที่ถ่ายเก็บไว้เยอะมาก แต่ยังไม่ได้พากย์นะคะ